คือวันนี้เราจะมาแก้ดวงซวยค่ะทุกคน
ดวงซวยค่ะทุกคน
เขามีให้ลอดเออใต้ท้องช้างด้วยนะ พอลอดโบสถ์เสร็จเราก็เลยบนเราก็เลยเออบนไปแล้วคือทีนี้ได้ อันยองสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่แมปป๊อปอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนมามูค่ะแต่เราไม่ได้มามูธรรมดานะคือวันนี้เราจะมาแก้ดวงซวยค่ะทุกคน
ดวงซวยค่ะทุกคน
เล่าย้อนกลับไปก่อนทุกคนก็คือเราอ่ะมีหมอดูประจำตัวนะคะที่ดูบ่อยมากก็คือคุณหมอฝ้ายนั่นเองนะจ๊ะจะเป็นการดูแบบเปิดไพ่ทุกคนซึ่งเราอ่ะเคยดูกับหมอฝ้ายแล้วก็แบบบางทีอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ราบรื่นในชีวิตอุปสรรคเยอะอะไรเงี้ยหมอฝ้ายก็จะแนะนำทริคมาสองข้อหลักๆวันนี้เราก็เลยคัดมาให้ทุกคนทำตามกันซึ่งอันเนี้ยต้องขึ้นเลยนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจ้ะคือดิฉันอ่ะก็ลองมาแล้วแล้วคือบอกเลยว่าเฮ้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยโฟลว์ขึ้นการค้าการขายดีขึ้นนะคะจริงๆอ่ะมองว่าลองแล้วไม่เสียหายถ้าเกิดว่าใครที่มีความเชื่อด้านนี้อยู่แล้วก็ลองมาดูนะจ๊ะวันนี้เรามาอยู่ที่วัดบางจากทุกคนน่าจะอยู่แถวบางจากหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือแบบมันไกลบ้านเราเหมือนกันซึ่งวันนี้เรามีสอง step ที่จะทำด้วยกันทุกคนก็คือหนึ่งเราจะมาลอดโบสถ์ที่วัดบางจากซึ่งเขาบอกว่าการลอดโบสถ์ที่เนี่ยคือแบบศักดิ์สิทธิ์มากสามารถแบบล้างสิ่งที่ไม่ดีความซวยหรืออะไรก็ตามสิ่งที่ติดขัดเนี่ยออกไปได้นะจ๊ะส่วน step ที่สองคือการตัดผมลอยน้ำเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปกับแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะวัดเนี้ยเขาก็มีติดคลองพอดีเราก็เลยแบบทำจบครบในวัดนี้เลยซึ่งพอเราจอดรถอะค่ะทุกคนเราก็จะเห็นโบสถ์สีม่วงๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะเราจะเห็นว่าตรงข้างๆเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะไปลอดลงข้างล่างโบสถ์นี้แหละด้านหน้าวัดนะคะก็จะมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สององค์ตรงนี้เลยโอ้โหหลังจากไหว้พระประธานเสร็จก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณต่อได้เลยนะจ๊ะเราจะไปลอดโบสถ์กันก่อนลอดก็จะลอดสามรอบแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไปไหว้พระประธานกันก็เข้าทางนี้เลยตามไป เขามีให้ลอดเออใต้ท้องช้างด้วยนะแต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครมาแล้วมีเวลาอยากลอดใต้ท้องช้างก็สามารถทำได้เช่นกันนะจ๊ะ แวะทำบุญนะบริจาคซื้อโฉนดที่ดินที่วัดบางจากจะบอกว่าครั้งที่แล้วอ่ะที่เราอ่ะมาลอดโบสถ์เราก็เลยได้ขึ้นมาไหว้นะคะหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อค้ำดวงสามองค์ที่ตั้งอยู่ด้านในโบสถ์เนาะซึ่งครั้งที่แล้วอ่ะพอลอดโบสถ์เสร็จเราก็เลยบนคือเขาจะมีบทสวดให้แล้วก็แบบมีให้บนใช่ไหมทุกคนเราก็เลยเออบนไปแล้วคือทีนี้ได้จ้าได้ยอดตามที่บนเลยเราก็เลยกลับมาแก้บนครั้งหนึ่งนะซึ่งรอบนี้เราเอาดอกไม้มาถวายท่านแล้วก็ขอพรอะไรแบบนี้นะใครที่ติดขัดเรื่องเงินอะไรก็มาบนเออมาขอพรที่นี่ได้นะทุกคนสำเร็จผลจ้ะเสร็จแล้วเราก็จะไปตรงริมคลองนะเพื่อที่จะตัดผมลอยน้ำเป็นการสะเดาะเคราะห์ซึ่งที่เนี่ยก็คือมีปล่อยปลาด้วยแต่ว่าแบบไม่ได้เยอะถ้าใครเออซื้อปลาจากตลาดมาก็มาปล่อยที่นี่ได้แล้วก็ลอยไปกับผมเลยก็ได้แต่วันนี้เราจะไม่ได้ปล่อยเราจะลอยอย่างเดียวนะ ต่อไปที่เราจะทำก็คือตัดผมอันเนี้ยเขาบอกว่าตัดเองก็ได้แต่ถ้าให้ดีก็คือให้คุณพ่อคุณแม่ตัดตัดแบบปลายๆก็ได้ทุกคนแล้วก็เอามาลอยน้ำก่อนที่จะลอยน้ำแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแปะไว้ให้นะว่าอธิษฐานว่าอะไรบ้างบทนี้ก็คือต้องขอบคุณหมอฝ้ายเอามาจากหมอฝ้ายเลยเดี๋ยวเราเขียนไว้ให้ใน description ด้วยนะจ๊ะ ตรงริมน้ำนะทุกคนก็จะมีองค์สมเด็จพระพุทธมงคลชัยองค์ใหญ่มากก็คือก่อนที่จะลอยผมเนี่ยก็สามารถไหว้ก่อนได้นะคะก็จะมีธูปเทียนขายอยู่ตรงนี้เนาะ ก็แนะนำนะใครที่ไหนๆได้มาวัดแล้วก็ทำบุญทำทานไปด้วยเลยอาจจะแบบสิบบาทยี่สิบบาทบริจาคให้วัดคือป๊อปมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่ว่าเราจะมูเราจะขออะไรก็ตามกับเทพกับพระหรืออะไรอย่างเงี้ยนะป๊อปก็จะรู้สึกว่าถ้าเราไม่มีบุญเลยท่านก็ไม่สามารถให้เราได้เพราะฉะนั้นขอแล้วเราก็ควรจะแบบทำบุญต่อบุญให้ตัวเองด้วยนะจ๊ะขอเล่าอีกนิดนึงก็คือตอนเปิดคลิปอะยังเล่าไม่ละเอียดใช่ปะตอนแรกเลยที่เออหมอฝ้ายเนี่ยแนะนำให้เราทำเราก็ยังแบบไม่ได้คือก็เชื่อแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีผลมากขนาดนั้นแต่ว่าทีนี้เหมือนช่วงนั้นนะทุกคนก็คือติดขัดมากแบบหลายๆอย่างคือติดขัดไปหมดเลยเราก็เลยอ่ะลองมาทำดูแล้วทุกคนรู้ไหมพอกลับไปถึงออฟฟิศปุ๊บก็คือมีงาน confirm เลยแล้วก็เดือนนั้นอ่ะได้ยอดตามที่ได้บนไว้ที่นี่นะเราก็เลยเคยกลับมาแก้บนแล้วรอบนึงเดี๋ยวแอบแปะรูปให้นะจ๊ะ ก็เป็นว่าใครที่กำลังแบบรู้สึกว่าตัวเองติดขัดมีปัญหา ต่างๆใดๆก็ลองทำวิธีนี้สองข้อไม่เสียหายนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญด้วยนะจ๊ะใช่ไหม ขนาดนี้นะคะเป็นคนที่ไม่มูแล้วก็ไม่เชื่อแต่ว่าครั้งที่แล้วก็กับครั้งนี้ก็พามาลอดโบสถ์ด้วยกันอะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับสายมูทุกท่านหรือว่าใครมีทริคอะไรมีมูอะไรคอมเมนต์มาบอกเราได้นะเราก็อยากจะไปลองตามเหมือนกันจ้ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย